นี่คือหมูย่างกับ ผักบุ้งลวกแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะคะ อยากกินหมูย่างแต่ว่า อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ไม่มีเตานะคะ ก็เลยย่างกับกระทะนะคะ น่ากินมีเก๋อหมูย่าง ผักบุ้งลวกแล้วก็ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เสร็จเลย pork et les je sais pas ça s'appelle comment et suki yaki เวียมองเช่ยำยำมัน appétit
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่วงเมียฝรั่งขี้นกพากินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ได้อะไรกินคะ เมนูลดน้ำหนักนะคะ หมูย่างกับผักบุ้งลวกพอดีพี่เพิ่นให้ผักบุ้งมานะคะ ไปเล่นบ้านหมู่เพิ่นให้ผักบุ้งมากับน้ำจิ้ม สุกี้ยากิโอ้เฮียซะน้อง Today I eating pig a pork with นี่ผักบุ้งโรซิโด <laughs> อ่านว่าอย่างกับบุ้งนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะยำยำเมนูลดน้ำหนักนะคะ ลดน้ำหนัก อร่อย ผักบุ้งลวก หมูย่าง อยากกินหมูกระทะ สุดยอด อร่อยข้าว เลี้ยงลูกวัวนะคะ เลี้ยงหมา คือเอา ซ้อมลดน้ำหนัก ก็เลยกินคำนี้ก่อน อร่อย นี่จะกินอะไร ย่าง น้ำจิ้มสุกี้ เลิศ แซ่บนัว แซ่บหลาย C'est délicieux ผักบุ้ง ผักบุ้งภาษาอังกฤษจักว่าแนวใดเด้อ นี่คือเมนูลดน้ำหนักนะคะ เริ่มลดน้ำหนักแล้ว แต่ว่าวันที่15จะจริงจัง อันนี้ซ้อมก่อน ผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งงามค่ะ เพิ่นให้มาก สวดลวด ความสวดลวดไม่เคยปราณีใคร นอกจากคอยพูดก่อน ไปแล้ว เอาสิจับหมากกระดิ่ง หลายคนเป็นแม่นาคไม้คาถา หนังก่อน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดหัวนิ้วโป้งลงก็ไม่เป็นไรนะคะ Thank you very much for watching. Have a nice day. Bye bye. สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ I love you all. Bye bye. สวัสดีค่ะ